ได้บูชาธรรมที่ถูกต้อง นั่งเลยนั่งให้ร่างกายให้ตั้งตรงเลย ตั้งกายให้ตรงแล้วมือวาง ขาก็รวบเข้าธรรมดา ให้ระลึกถึงที่สำคัญนะที่สำคัญสุดก็คือ ให้เรารู้ว่าเรานั่ง คำว่านั่งตัวนี้ไม่ใช่นั่งคุยนั่งเล่นเรานั่งปฏิบัติบูชา ก่อนนั่งเราให้เรายกมือพนมขึ้นในระหว่างอกก่อน พนมขึ้นแล้วก็ ตั้งระลึกในจิตของเราว่า นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ แล้วก็ดำริให้เข้าถึงเข้าใจว่า ข้าพเจ้าขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระเจ้าพระองค์นั้น ผู้ไกลจากกิเลส ผู้ตรัสรู้ชอบโดยพระองค์เอง ตรงนี้จะสำคัญมาก คือเราสวดไปบางทีเราก็ไม่รู้เรื่องกัน ต้องแปลให้จิตมันรู้ จิตมันเข้าใจว่าเราพูดอะไร ความเข้าใจตรงนี้ก็จะสร้างเป็นความรู้สึก เป็นความรู้สึกเป็นความสำนึกเกิดขึ้น ว่าเราบูชาพระพุทธเจ้านะ พระเจ้าคืออะไร พระเจ้าคือผู้ไกลจากกิเลส และตรัสรู้โดยพระองค์เองพระองค์นั้น เนี่ยเจาะจง แล้วเราก็ระลึกบูชาพระพุทธคุณว่า อิติปิโสภควารังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโน สุคโตโลกวิดูนุตตโรปุริสธรรมสารถิ สัทธาเทวมนุสนังพุทโธภควาติ เราก็ทำความเข้าใจบูชา เป็นพุทธานุสติว่า พระเจ้าพระองค์นั้นเป็นผู้ไกลจากกิเลสตรัสรู้ชอบโดยพระองค์เอง เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยวิชาจรณะเป็นผู้เสด็จไปดีแล้วเป็นผู้รู้แจ้งโลก เป็นผู้สามารถฝึกบุรุษผู้สมควรฝึกไม่ผู้อื่นยิ่งกว่า เป็นครูของเทวดามนุษย์ทั้งหลาย เป็นผู้รู้ตื่นเบิกบานด้วยธรรม เป็นผู้เจริญจำแนกแจกแจงธรรมสั่งสอนด้วยนิยสัตว์ทั้งหลาย เราขอบูชาซึ่งคุณของพระผู้มีพระภาคเจ้า ท่านโยมมา บูชาอะไร บูชาคุณพระคุณของพระพุทธเจ้า เพราะพระพุทธเจ้าไม่มี ความเป็นตัวตนบุคคลแล้ว สิ่งที่มีอยู่ก็คือพระคุณ ตรงเนี้ยถ้าเราบูชาพระคุณได้ถือว่าเราถูกต้อง เมื่อบูชาพระคุณของพระเจ้าก็ต้องบูชาพระธรรมที่ทรงตรัสรู้ ว่าพระธรรมที่ทรงตรัสรู้ชอบโดยพระองค์เองนั้น เป็นสันทิฏฐิโก ผู้ศึกษาปฏิบัติพึงเห็นได้ด้วยตนเอง อากาลิโก เป็นธรรมที่ปฏิบัติได้ไม่จำกัดกาลเช่นโยมทำตรงนี้ก็ได้เวลานี้ก็ได้ เวลาที่ถึงความพร้อมก็ทำได้ทุกขณะพระธรรมะนั้นเป็นอมตะ มีความ ไม่เสื่อมไม่คลายไปตามกาลเวลา และสำคัญ บอกผู้อื่นเข้ามาดูได้ น้อมเข้าสู่จิต เป็นธรรมที่น้อมเข้าสู่จิต น้อมเข้าสู่ตนเอง ผู้รู้ก็รู้ถึงธรรมนั้น เป็นธรรมที่ผู้รู้รู้ได้เฉพาะ เป็นธรรมที่ผู้รู้รู้ถึงธรรมนั้นได้ด้วยตนเอง เราก็บูชาธรรมแต่ธรรมนี้เป็นธรรมชาติ เป็นความจริงปกติธรรมดา ไม่ใช่ แปลกอัศจรรย์พิสดารไม่ใช่แต่ลึกซึ้ง ธรรมในพระพุทธศาสนานิยมมันไม่ได้สำเร็จด้วยความคิดความนึก เป็นอัตตกะวัจโรไม่สำเร็จด้วยความคิดนึก แต่สำเร็จด้วยวิสัยของบัณฑิตที่มีสติปัญญา ต้องมีญาณ มีปัญญาขึ้น ที่จะหยั่งรู้ลงไปในธรรมนั้นได้ เหมือนโยมเห็นแม่น้ำทะเล มหาสมุทร โยมเห็นแก่ผิวน้ำก็บอกว่าทะเลมหาสมุทร แต่ความลึกของทะเลมหาสมุทรมันลึก ยิ่งมหาสมุทรยิ่งลึกเข้าไปอีก ลึกจนโยมไม่สามารถลงไปได้ด้วยเครื่องมือโดยทั่วไป ต้องพิเศษจริงๆ แต่มันลึกมากๆลึกจน ไม่สามารถลงได้ไปได้ด้วยตัวบุคคลหรือโดยเครื่องมือโดยทั่วไป บางทีต้องวัดด้วยรังสีด้วยคลื่นเพราะมันลึกมากๆธรรมะในพระพุทธศาสนาก็ลึก ซึ่ง ยากรู้ตามยากปฏิบัติตามได้ ยากรู้ตามคิดตามได้ ไม่ใช่วิสัยของคนทางโลกโดยความคิดความนึก มันประณีตมันละเอียด อันเราเข้าใจเช่นนี้เราจึงไม่ประมาทธรรมะ อันธรรมะนี่เมื่อนำมาสู่การปฏิบัติถูกต้องก็เป็นสุปฏิปันโน พระสงฆ์สาวก ของพระเจ้าผู้ปฏิบัติดี ปฏิบัติตรงปฏิบัติ ธรรมเพื่อการบรรลุธรรม ไม่ใช่ปฏิบัติเพื่อแค่ธรรมดาเพื่อต้องบรรลุธรรม ทำสมควรแก่ธรรมกริยบุคคลตั้งแต่พระโสดาบันขึ้นไปจนเป็นพระอรหันต์ อันควรแก่การ ของอันควรแก่การสักการะบูชาควรแก่การต้อนรับควรแก่การถวายทักษิณาทานควรแก่การทำอัญชลี เราบูชาอะไรที่พระสงฆ์ บูชาพระธรรมวินัยที่ท่านบูชา โยมระลึกถึงได้อย่างนี้นั่นแหละพุทธคุณ ธรรมคุณสังฆคุณ ที่เราสวดบูชาสรรเสริญพระพุทธคุณ พระธรรมคุณพระสังฆคุณถ้าสวดด้วยจิตที่มีศรัทธามีพลังเรียกศรัทธาพละ แค่ระลึกถึงก็มีพลังเมื่อโยมวางมือลงช้าๆแล้วตั้งกายตรงขึ้น กายตั้งตรงนั่นแหละ เป็นอุชุกายัง พระเจ้าให้กรรมฐานว่านิสิตติปลังกังอภุจิตวารวบขาเข้า ที่นั่งโยมนั่งรวบขาเข้า จะเท้าขวาทับเท้าซ้ายจะขัดสมาธิเพชรจะรวบเข้าวางเรียงได้หมด ไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องวางทับวางซ้อนแต่ให้รวบเข้ามา มันก็เรียกนั่งคู่บัลลังก์ นั่งคู่บัลลังก์ตั้งกายตรงอุชุกายปณิทายะ การตั้งกายตรงก็เหมือนกับ โยมเป็นทหารอยู่แล้ว มันต้องนั่งตรงเป๊ะเสียราชดุจเสียราชท่อนกายเหยียดตรง การตั้งเหยียดตรงได้แสดงโยมต้องมีสัพพัญญะ มีความรู้ตัวทั่วพร้อมทั่วถึงตลอด และมีสติดำรงรู้อยู่เฉพาะหน้า อาจจะมองซ้ายมองขวาล็อกแลกเหมือนคนชาวบ้านได้ไหมไม่ได้ เพราะปฏิบัติก็เหมือนทหารที่มีวินัยต้องนั่งตั้งหน้าตรงเชิดหน้าตลอด สายตามองทอดต่ำไม่ได้มองไปข้างหน้าแต่เราก็ปิดตา การทอดต่ำนั้นระวังตัวไหมต้องระวังตัวดูตัวเองตลอด เหมือนองครักษ์เนี่ยยิ่งชัดใช่ไหม ต้องเดินต้องตั้งตรงตลอด ต้องเฝ้าระวังกันยกย่างวางเหยียบดูตัวเองเดี๋ยวซ้ายแหลกขวา จะเหยียดแขนคู่แขน จะเดินหน้าถอยหลังนี่ต้องรู้ตัวตลอด อันทหารเนี่ย ที่ประพฤติปฏิบัติอยู่ตลอดเวลาเนี่ยมีวินัยเนี่ย เรียกมีวินัยะ วินัยแปลว่าอะไรโยมแปลว่าข่ม เรากดข่ม กิเลสได้ กดข่มความชอบใจไม่ชอบใจได้ กดข่มความรักความชังได้เพื่อความเพียร การทำการอันชอบ การกระทำการอันชอบด้วยสติปัญญาในเรื่องการปฏิบัติธรรม เช่นโยมนั่งอยู่ตรงนี้ไม่ใช่ต้องไปนั่งจนเกิด จะต้องรู้เห็นไปถึงสามโลกไม่ใช่ ไม่ใช่ว่าจะต้องวิเศษวิโสเหินในอากาศได้ก็ไม่ใช่ พุทธศาสนาพระเจ้าสอนให้เรารู้ตัวเองต่างหาก ส่วนการรู้ไปทั่วถึงธรรมทั้งหลายนั้น นั่นเป็น สีสันเท่านั้นเอง เมื่ออาตมาพูดเพราะว่าภพภูมิทั้งหลายก็เป็นสีสันว่า โลกธาตุมันมีอะไรมากมาย แต่ไม่ใช่เอาเรื่องมาเป็นความวิเศษไม่ใช่ ความวิเศษมันอยู่ที่ใจของโยม วิเศษอยู่ที่ไหนถ้าถามโยมหนึ่งคำวิเศษอยู่ที่โยมต้องมีปัญญา ปัญญาวิเศษคืออะไร คือรู้ถึงความจริงว่า สังขารไม่เที่ยง เนี่ยสัพเพสังขาราอนิจจัง สิ่งทั้งหลายไม่เที่ยง เอ๊ะรู้แค่นี้วิเศษเลย ไอ้รู้แค่นี้คือคิดรู้ไม่ใช่ปัญญา ปัญญารู้โยมต้องมีจิตที่สะอาด สะอาดด้วยศีลสะอาดด้วยธรรม จนเกิดความเกิดดวงตาขึ้นที่จิต เรียกเกิดญาณขึ้น เห็นสิ่งที่ปรากฏเกิดขึ้นในจิตนั้นด้วยจิตรู้นั้น เห็นความเกิดความดับความแตกสลาย เห็นตามป่าช้าภูเขาผีสางนางไม้พูดทั้งหลาย ที่เขาเกิดเขาตาย หรือเราสัตว์ทั้งหลายที่แม้เราก็เหมือนกับมีความเกิดตายเกิดตายเกิดตายทุกขณะ ก็ว่าเห็นหลังจากคือมันเห็นธรรมทั้งหลาย ที่เป็นความจริง จนเราอ้อมันเป็นอย่างนี้เอง ทุกอย่างในโลกเป็นอย่างนี้มีเกิดต้องมีตาย ไม่ว่าเราไม่ว่าเทวดาไม่ว่าใคร ไม่ว่าใครๆหนีไม่พ้น แม้สิ่งนั้นไม่มีชีวิตจิตวิญญาณก็ต้องแตกต้องดับ จึงเรียกว่าไม่เที่ยง อนิจจัง อะไรโยมเข้าถึงอนิจจังทุกขังอนัตตา นั่นแหละ ก็ว่าเข้าถึงโดยการเห็นการรู้จะเรียกว่าปัญญา แต่ถ้าเราเรียนลงก็คิดว่าอนิจจังทุกขังอนัตตาไอ้นั้นมันท่องบน ไอ้นั้นมันปริยัติ ไอ้นั้นมันสัญญาไม่ใช่ปัญญา อันสัญญาที่ท่องพอเป็นเครื่องหมายเท่านั้นเอง เพื่อไปหาปัญญาให้สติสัญญาเป็นสติปัญญา แต่ถ้าสติถ้าติดสัญญาอยู่มันก็ไม่ไปปัญญา โยมก็มากความคิดความนึก มันคิดนึกเรื่องราวต่างๆนานามากไปก็ฟุ้งซ่านรำคาญจิต ก็รวมจิตไว้ที่กายของเรา พระเจ้าจึงสอนให้เรานั้นมีสติกำหนดรู้อยู่เบื้องหน้าคือรู้อยู่ที่กายของเรานี่แหละ รู้เบื้องหน้าก็รู้การกระทำของเรานี่แหละ รู้ทุกลมหายใจเข้าออกก็เป็นอานาปานสติ เพ่งรู้ในอารมณ์ก็เป็นการทำสมาธิฌาน เราก็แล้วแต่เราจะทำ แล้วก็กำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกเป็นเบื้องหน้าเป็นปกติ ไม่ต้องบริกรรมพุทโธธัมโมสังโฆไม่ต้อง เพราะอะไรกรรมฐานในพระพุทธศาสนานั่นก็คือ วัตถุที่กำหนดรู้อยู่เบื้องหน้า แม้รู้อารมณ์เบื้องหน้าเฉพาะ หรือกำหนดรู้ลงที่ฐานกายนี้เลย รู้อิริยาบถในการนั่ง อย่างของโยมของทหารเนี่ยรู้การนั่ง หนึ่งรู้ลมหายใจเข้าออกเป็นพื้นฐาน ลมหายใจเข้ารู้กายนี้ ลมหายใจออกรู้กายนี้ ให้โยมรู้อยู่ทุกขณะ ที่หายใจเข้าไม่ทิ้งกาย หายใจออกไม่ทิ้งกายรู้ทั่วถึงกายนี้ รู้ทำไม รู้เพื่อเจริญสัมปชัญญะรู้ทั่วถึง รู้ทั่วถึงแง่ง รู้ทั่วถึงลงไป อย่างบริบูรณ์ ในการกระทำนี้กำหนดก็รู้ลงไปในการกระทำให้รู้ทั่วถึงการกระทำนี้ รู้ขณะนี้ว่าเราทำอะไรอยู่เพื่อความเพียรชอบ ก็ดูว่าร่างกายเราตั้งตรงอยู่ไหมอะไรอยู่ไหม มันเกียจคร้านไหมมันนั่งมันเบื่อหน่ายไหมก็ดู อะไรที่มันไม่ดีก็ละออกไป อะไรที่ดีมันตั้งตรงมันมีสติกำหนดแน่วแน่มีความรู้ตัวทั่วถึงในการกระทำนี้อยู่ทุกขณะก็รักษาไว้ กุศลใหม่ทำให้เกิดขึ้น กุศลเก่าก็รักษา อกุศลเก่าก็อย่าให้เกิดอกุศลใหม่ก็อกุศลใหม่อย่าให้เกิดอกุศลเก่าก็ฆ่าทิ้งไป ก็เรียกว่า มันนั่งอย่างรู้ไม่ใช่นั่งเฉยๆขณะที่รู้อยู่ในอารมณ์เดียวนี้มันก็เข้าสู่ความเป็นตั้งมั่นหรือเป็นสมาธิ อันสมาธิที่เกิดจากการอบรมของสติ ที่สติดำเนินไปในวิถีเนี่ยมันเป็นสมาธิที่มีปัญญาเจือปน อันปัญญาที่เจือปนตรงนี้ก็ทำให้จิตของโยมนั้นสงบนิ่งอย่างมีความรู้ ที่สำคัญพอรู้ตรงนี้ของโยมไม่ต้องมาก โยมเข้าสู่กายเลยเนี่ย เข้าสู่การรู้กายหายใจเข้ารู้การกระทำการนั่ง หรือการยืนหรือการเดินหรือการนอน การรู้เท่าทันตรงนี้คืออย่าถือว่ากายนี้เป็นของเราเป็นตัวตนของเราสักแต่ว่ารู้ว่าเป็นกายนี้ อันอะไรที่เกิดขึ้นจากกายต่อเนื่องคือความรู้สึก โยมรู้ทั่วถึงเวทนานั้น การรู้ทั่วถึงเวทนานี่ไม่ใช่ของเล่นๆเนาะ เรียกว่าการเจริญสัมปชัญญะรู้ทั่วถึงเวทนา เพื่ออะไรเพื่อรู้แจ้งในเวทนานั้น เห็นแจ้งจริงเวทนาหรือความรู้สึกนี้ชอบใจไม่ชอบใจเฉยๆสุขทุกข์อทุกขมสุขะรู้แล้วแต่เป็น อะไรไม่เที่ยง รู้จนเห็นความเกิดความดับของความรู้สึกทั้งหลาย ที่สิ่งมันเกิดมันดับสิ้นไป การที่โยมอยู่กับรู้ที่รู้ความจริงตรงนี้ได้ มันก็จะเป็นปัญญาขึ้นเมื่อเห็นความเกิดความดับ การเห็นความเกิดความดับตรงนี้ไม่ใช่ของเล่นอีกเหมือนกัน มันเป็นวิปัสสนา อะไรเกิดอะไรดับต้องรู้อีก อะไรเกิดรูปเกิด อะไรคือรูป นาม เกิดอะไรคือนาม อะไรดับรูปดับอะไรดับนามดับ เมื่อรูปนามเกิดขึ้นดับไปตรงนี้ว่าอุทปยะ วิปัสนุปัสสนาญาณหรือเป็นวิปัสสนาญาณในขั้นเบื้องต้นหรือญาณขั้นที่สี่ ความเห็นความเกิดความดับตรงความรู้สึกดังกล่าวที่เกิดขึ้นจากการรู้ตัวเองกันทุกขณะตรงนี้มันเป็นปัญญา เป็นปัญญาที่อบรมจิตนั้นมีความตั้งมั่นและมีความสะอาด ความบริสุทธิ์โยมรู้อยู่อย่างนี้ไปทุกขณะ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 ที่นั่งอยู่ ไม่ใช่ต้องรู้อะไรมากมาย รู้ธรรมชาติของความจริง ธรรมชาติความจริงคือธรรมะ ธรรมะคือความจริงในธรรมชาติธรรมชาติของความจริงคือธรรมะ ธรรมะคือความเป็นธรรมดาธรรมดาว่ามันเป็นเช่นนี้เองอะไรเป็นเช่นนี้สิ่งทั้งหลายมีเกิดมีดับ เช่นกายนี้ที่เรากำลังรู้ไป รู้เห็นเป็นไปขึ้นมา แล้วก็มีเกิดมีดับ อะไรคือเกิดขึ้นและก็ดับไปที่กายนี้กายก็คือกองรูป เช่นลมหายใจก็คือ กองรูปลมที่เนื่องในกายคือกองรูป ดูความจริงที่ลมอยู่ในกายนี้ทุกขณะ หายใจเข้าหายใจออกจนมันสงบระงับจิตละเอียด จิตก็สงบระงับลงกายเบาจิตเบาแน่วแน่ลงจนเข้าสู่อารมณ์ปิติและสุขเกิดขึ้น เมื่อปิติสุขเกิดขึ้นอันนั้นเรียกว่าเวทนา โยมรู้เวทนาที่เกิดขึ้นทุกขณะ รู้ทั่วถึงเวทนานั้น จนเห็นความจริงในเวทนานั้นคือความดับไป ถ้าเรานั่งมองดูสิ่งหนึ่ง อย่างไม่เข้าไปเสพสิ่งนั้นสักแต่ว่าเห็นสักแต่ว่าได้ยิน สักแต่ว่า เมื่อเราไม่เข้าไปปรุงแต่งสิ่งนั้นสิ่งนั้นก็จะดับ เหมือนกับฟองน้ำที่ดับ การนั่งเพ่งรู้และเห็นสิ่งดังกล่าวนั้น โดยความเป็นธรรมะนั้นด้วยจิตที่ มีกำลังพร้อมที่จะรู้ได้นั้นนั่นแหละคือหัวใจของวิปัสสนา แต่การจะทำตรงนั้นได้โยมต้องแน่วแน่ ต้องมั่นคง ต้องมีกำลังของพุทธธรรมสังฆะ ที่บูชาเบื้องต้นเนี่ยสำคัญที่สุด ต้องมีกำลังของพระพุทธธรรมพระสงฆ์ พระพุทธธรรมพระสงฆ์สอนอะไรโยม สอนละบาปทั้งปวง โยมต้องมีศีล ศีลห้าต้องสะอาด พระต้องมีปฏิโมกข์ศีลสะอาด มีอินทรีย์สังวรศีลที่สะอาด มีปัญญาสนิสิศีลที่สะอาด มีอาชีวศีลที่สะอาด เรียกว่าอะไร เรียกว่าจตุรปาริสุทธิศีลของญาติโยมก็เหมือนกันมีศีลห้าที่สะอาด ศีลห้าที่สะอาดมีจิตที่มีเมตตากรุณา มีจิตมีเมตตากรุณาต่อตนเองผู้อื่นมีศีลที่สะอาดมีจิตที่มีธรรมะมีเมตตากรุณา จิตที่มีฐานดังกล่าวเนี่ย มันก็จะเป็นจิต ที่ตั้งอยู่ในวิถีธรรม พระโยมเคารพพระพุทธธรรมพระสงฆ์ โยมเป็นผู้ละชั่วทำดี การละชั่วคือไม่ทำบาปทั้งปวงล่วงเกินศีล ที่เรารับมาทั้ง5ข้อทางฆราวาสหรือ ทางโลกของ ชาวบ้านทั้งหลาย ธรรมะก็คือโยมมีเมตตากรุณา เช่นโยมมีความรู้สึกตั้งขึ้นมาในความ เมตตาต่อตนเอง เมื่อจิตมันสงบรวมลงแน่วแน่ ในสุดท้ายในโยมก็ตั้งเมตตาขึ้น เช่นมันกำหนดรู้เมื่อกี้เราพูดเรื่องของวิปัสสนา ซึ่งมันไม่ได้ยากโยมก็นั่งอย่างนี้แหละ มันอยู่ที่ว่าโยมมีกำลังสมาธิแค่ไหนถ้าไม่พอก็ต้องกลับไปทำ สมาธิมันเกิดขึ้น ต้องมาศึกษาทำไมเราไม่มีสมาธิ กระบวนการสมถะเป็นอย่างไร กรรมฐานกองใดที่มันจะถูกต้องตรงตามจริตของเรา เพราะเราจะเจริญสติไปแล้วสมาธิมันไม่พอที่ จะสนับสนุนให้สตินั้น สร้างกำลังเพื่อดึงปัญญาออกมาใช้ประโยชน์ คือสติมันเป็นตัว กำหนดเท่านั้นเอง แต่ถ้าสติมันมีกำลังพร้อมพอในกำหนดจดจ่อต่อเนื่อง มันก็ดึงปัญญาปัญญาคือสัมปชัญญะออกมาใช้งานได้เต็มที่ อนุภาพของสติ มันจะดึงปัญญาขึ้นมาใช้งาน ถ้าสติไม่พอปัญญาก็ดึงมาได้น้อย นั่นหมายถึงสมาธิก็เกิดน้อย อันตัวสมาธิเป็นตัววัดว่ามีคุณค่าของสติปัญญามากน้อยแค่ไหน อันถ้าสมาธิสมบูรณ์พร้อมมาก สติปัญญามากการกำหนดรู้เนี่ยจะแจ่มแจ้ง มันแจ่มแจ้งถึงขั้นเห็นความละเอียดปราณีตของธรรมทั้งหลายภายในแม้ธรรมภายนอก เห็นภาวะความละเอียดปราณีตของธรรมทั้งหลายที่มองไม่เห็นด้วยตา และเห็นสิ่งนั้นปรากฏเกิดขึ้นด้วยจิตที่เหมือนมีตานั้น เช่นเราเห็นปรากฏการเกิดขึ้นเบื้องหน้าเรา อาจจะเป็นซากศพก็ได้เป็นอะไรก็ได้เกิดขึ้น ที่ปัญญาเรารู้เท่าทันเพื่อเห็นความจริงว่ามันไม่เที่ยง ทุกอย่างมันมีเกิดมีดับเป็นอสุภปฏิกูล เหมือน บางครั้งเราได้พบเห็น เพราะว่าภพภูมิที่เขาต้องตายเหมือนกับเรา ตายไปก็เห็นพวกกายทิพย์เด็กๆมันหนีไฟที่เผา แล้วก็ไปตายอยู่ในน้ำ เพราะมันไปเล่นพิเรนพิเรนเข้า จึงถูกอธิษฐานของบุคคลที่เขามีวิชา ไปตายอยู่ในน้ำในหนองน้ำหน้าดำเปีย อ๋อ โอปปาติกามันก็ตายเหมือนกับเราเนาะ เนี่ยมันก็เรียกว่ามันเกิดขึ้นมาก็ต้องตายทั้งนั้นเทวดาจุติก็คือตาย เป็นอะไรก็ตายตายตายหมดไม่เห็นภพภูมิไหนมันเหลือสักภพภูมิ แม้เราแม้สัตว์แม้ทั้งหลายก็ต้องมีเกิดมีตายมีเกิดมีตาย หรือเราเห็นสภาพธรรมของเราปรากฏเกิดขึ้นให้เห็นความเกิดความตายที่ตัวเราก็ได้หมด และแต่ธรรมที่เกิดขึ้นณขณะนั้น นั่นคือสิ่งที่เป็นวิถีธรรม อันในพระพุทธศาสนาเนี่ย การประพฤติธรรมเป็นไปเพื่อให้เข้าถึงพระไตรลักษณ์ ปัญญาคือความรู้แจ้งในพระไตรลักษณ์เรียกว่าปัญญา ปัญญาในความหมายธรรมะจะไม่ใช่ความรู้แบบชาวบ้านชาวบ้าน ปัญญาคือการรู้แจ้ง การเกิดจากญาณคือการหยั่งรู้ หยั่งรู้จนรู้แจ้งว่าสิ่งนั้นมีความเกิดความดับ เมื่อไรเข้าถึงซึ่งพระไตรลักษณ์จึงจะเรียกว่าปัญญา เพราะการที่เข้าสู่ปัญญาก็ต้องมีสมาธิที่แก่กล้า เพื่ออะไรเพื่อถอดถอนสิ่งที่รู้ผิดเห็นผิดทั้งหลายความยึดถือยึดมั่นตัวตนบุคคลทั้งหลายทั้งปวง และที่สำคัญ พอสุดท้ายเราก็รวมจิตเรารู้อยู่ที่ตรงกายของเรา หายใจเข้ารู้อยู่ที่กายเราจะรู้อยู่ที่กายของเรา จะรู้อยู่ที่ศูนย์กลางกายตรงลิ้นปี่ของเราก็ได้ ตรงราวนมเราตรงกลาง ลากเส้นลงมาจากตรงกระหม่อมบนศีรษะเป็นเส้นตรงลงมา ตรงราวนมตรงลิ้นปี่ตัดเข้าไปตั้งฉากจุดตัดตรงนี้เราจุดศูนย์กลางกาย หายใจเข้ารวมโยมรู้อยู่ตรงจุดนั้น หายใจรวมรู้อยู่จุดบอกรวมรู้อยู่ที่ศูนย์กลางกาย ให้จิตเรารวมอยู่ตรงนี้เป็นจุดจุดเดียวทุกครั้งที่โยมต้องการรวมจิตให้มีพลังให้รวมก็ที่ศูนย์กลางกาย โดยหายใจเข้ารู้จุดนี้หายใจรู้จุดนี้ เบื้องต้นการรู้ทั้งกายก่อนหายใจเข้ารู้ทั่วกายหายใจออกรู้ทั่วกาย พอรู้ทั่วถึงกายดีแล้วเนี่ย ขั้นต่อไปจึงค่อยรวมรู้ลงที่ศูนย์กลางกายให้มันเล็กลง ถ้าเป็น ทานก็บอกว่ามันโฟกัสเล็กลงเหมือนจุดเป้าปืนให้มันจุดเล็กลงที่ศูนย์กลางกาย จุดเล็กดังกล่าวนั้นก็ค่อยๆเป็นจุดรวมจิตแล้วก็พักจิตอยู่ที่จุดนั้น เมื่อจิตเราพักรวมดีแล้วสมาธิตั้งขึ้นจิตยกสู่อารมณ์สู่อารมณ์มีปิติมีสุขเกิดขึ้น อารมณ์ที่ตั้งขึ้นของจิตขณะนี้ต้องเป็นปิติเป็นสุขเบิกบานหรือสุขเกิดขึ้นหรืออุเบกขาสูงกว่าสุขหรือสงบนิ่ง โยมก็กำหนดเลยว่าหายใจเข้ารู้เป็นกลางกลาง หายใจออกรู้เป็นกลางกลางอยู่ที่ศูนย์กลางกาย ให้รู้นี่เป็นรู้กลางกลางขึ้น เป็นรู้ที่ไม่เข้าไปติดความชอบความชังเป็นกลางกลาง ถ้ากับโยมเข้าถึงจุดที่เป็นยอดสมาธิของสมถะเรียกว่าอุเบกขารมณ์นี่เรากลับมาที่สมถะ เมื่อกี้ไปวิปัสสนา กลับมาเพื่อทำให้เกิดความตั้งมั่นของจิตในตอนสุดท้ายเป็นสมถะอีกครั้ง และเมื่อจิตมันรวมอยู่ตรงศูนย์กลางกายตรงนี้สงบนิ่งหายใจเข้ารวมนิ่งหายใจออกรวมนิ่ง โยมตั้งเมตตาขึ้นที่จิต ถ้านิ่งแล้วนะ โดยการดำริที่จิตว่า ขอข้าเจ้าจงมีความสุข ขอข้าพเจ้าเป็นผู้ปราศจากความทุกข์ ขอข้าพเจ้าเป็นผู้ปราศจากเวร ขอข้าพเจ้าเป็นผู้ปราศจากความพยาบาทความเบียดเบียน ดูจิตของเรานะ ขอข้าพเจ้าเป็นผู้ปราศจากความคับแค้นใจความทุกข์ใจ แล้วเราก็ต้องตรวจจิตเราว่า ขณะที่เราดำริไปนี้ ไอ้ความทุกข์เกิดขึ้นเพราะไอ้ความพยาบาทความเบียดเบียน ความทุกข์ความคับแค้นเกิดขึ้นเพราะความพยาบาทความเบียดเบียน ถ้าเราต้องการความสุขก็อย่ามีความพยาบาทความเบียดเบียนเลยเราก็ละเสียจิตโยมก็ ละออกไปจากความพยาบาทเบียดเบียนความโกรธความขุ่นเคืองความคับแค้นความไม่ชอบใจทั้งปวงละทิ้ง การละทิ้งสิ่งเหล่านั้นได้จิตจึงกลับมาเป็นความสุขใจได้สุขเพราะเราไม่แผดเผาด้วยไฟโทสะ จิตเราก็ถึงอารมณ์หนึ่งคือความสุขความสงบสุขที่เป็นสุขสงบโยมจับสุขนี้ไว้สั้นๆอีกไม่ถึง5 นาที อย่าไปกังวลเรื่องอื่น ให้จิตเราสงบก่อน โอกาสที่จะได้ฟังได้ปฏิบัติ โดยมีการมีพระหรือครูบาอาจารย์มาแนะนำสั่งสอนมันเป็นมงคลชีวิต การมากราบมาไหว้ ในเสนาสนะในวัดวารามสำคัญก็ได้ปฏิบัติ โยมรวมจิตเราโยมให้มีความเป็นเมตตาตนเอง เมตตาตนก็คือละจากความคับแค้นความเกลียดแค้นความจริงชังความโกรธดูถ้ามีละทิ้งหมด ไม่มีความกังวลไม่มีความฟุ้งซ่านใดๆไม่ลังเลสงสัยไม่ขุ่นไม่เคืองไม่มืดไม่เบื่อไม่หน่ายต้องทิ้งหมด และ ยกจิตขึ้นมา ให้จิตนั้นตั้งอยู่ในอารมณ์แห่งความเบิกบานความสุขหายใจเข้าเบิกบานสุขหายใจเบิกบาน และสุขเบิกบานสุขมันติดกัน พอเบิกบานแล้วมันก็จะสุข ให้จิตเรามีความสุข สุขนี้พอตั้งขึ้นที่จิตแล้วเนี่ยโยมสังตรวจสอบได้ ถ้าจิตตั้งขึ้นตั้งสุขขึ้นจริงมันจะเบา สบาย มันจะมีความอิ่มเอิบ มันจะไม่มีความขุ่นความคืนคือความคับแค้นความ ฟุ้งซ่านความเบื่อหน่ายอะไรไม่มีแล้วไม่อิ่ม มีความสุขทุกขณะ โยมใช้จิตดวงนี้ ส่งไปให้สัตว์ทั้งหลาย ว่าสัตว์ทั้งหลายไม่ว่าเป็นมนุษย์เป็นเทวดาสัตว์ทั้งหลายทุกภพทุกภูมิ ในทิศเบื้องหน้าของโยม ในทะเลที่โยมจะเดินทางไปนั้น จงมีความสุข จงปราศจากทุกข์โรคภัยทั้งปวงเถิด ขอสัตว์ทั้งหลายอย่าได้เบียดเบียนต่อกันเถิด ขอสัตว์ทั้งหลายอย่าได้ดูหมิ่นต่อกันเถิด ขอสัตว์ทั้งหลายอย่าได้ปรารถนาทุกข์ให้ซึ่งกันและกันด้วยจิตพยาบาทด้วยจิตมุ่งร้ายเลย โยมแผ่ไปอย่างเนี้ย นี่เป็นภาษาไทยที่แปลจากบาลี โยมแผ่ไปอย่างนี้ขอสัตว์ทั้งหลายจงมีความสุขพ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวงเถิดและด้วยจิตตรงนี้โยมแผ่ออกไปกว้างขวาง นึกที่จิตว่าเดินภาพพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ขอสัตว์ทั้งหลายจงมีความสุขพ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวงเถิด ก็ปัญหาทั้งปวงที่เกิดขึ้นจาก ความคับแค้นความทุกข์ใจของสัตว์ทั้งหลายนั้นพึงสิ้นไปณบัดนี้เถิด แล้วก็โยมก็แผ่ไปกว้างๆไปในทิศที่โยมจะไป หรือในทิศเบื้องหลังเบื้องขวาเบื้องซ้ายเบื้องล่างเบื้องบน การแผ่เมตตาไปทุกครั้งนะ ด้วยจิตที่บูชาธรรมดีแล้วนะนั่นคืออานุภาพของธรรม ที่ยิ่งกว่าคาถาทั้งปวง ไม่มีคาถาใดศักดิ์สิทธิ์ชะงักชะงันให้กับเท่ากับเมตตาที่เกิดขึ้นที่จิตของเรา อันคาถาทั้งปวงที่เราสวดเราเสกกัน ก็ต้องมาจากหนึ่งฐานของจิตที่มีศีล สองมีเมตตา อบรมอยู่ ด้วยจิตที่มีศีลมีเมตตาจึงเป็นกำลังของสมาธิชั้นฌานสมาธิ อันฌานสมาธิทำให้จิตที่ดำริหรือท่อง คาถาเหล่านั้นหรือสวดเหล่านั้น ด้วยเจตนาดังกล่าวจะสำเร็จผลมันสำเร็จผลด้วยสมาธิ ในสุดท้ายยังโยมตั้งจิตตั้งใจว่า สุดท้ายขอข้าพเจ้าจะมีความสุขไปจากทุกโรคภัยทั้งปวงเถิดสูดลมหายใจเข้าละเอียดกายขึ้น ตั้งกายให้ตรงในสุดท้ายนิดเดียว และตั้งจิต ให้เป็นกลางๆคือไม่ถือรักถือชังถือชอบถือไม่ชอบใดๆในขณะจิตหนึ่งนี้ให้เป็นกลางๆอย่างรู้ รู้อยู่ที่เป็นกลางๆรู้อยู่ที่เป็นกลางๆนี่เป็นตัวปัญญา รักษาจิตให้ปกติ ไม่ส่งจิตไปภายนอก รู้อยู่ที่ตัวผู้รู้กับตัวผู้คิดผู้นึกนี้ และให้รู้ให้เข้าถึงใจกลาง ให้เข้าถึงความเป็นกลางหรือใจกลางของจิต การเข้าถึงใจกลางของจิตได้คือปัญญาที่เกิดขึ้น ก็โยมตั้งจิตตั้งใจให้อยู่ที่ใจกลางของจิตเป็นกลางกลางทุกขณะที่ลมหายใจเข้าออกเข้าออก นั่นคือที่สุดของพระพุทธศาสนา พระพุทธภาวะอยู่ตรงนั้น ถ้าประพฤติปฏิบัติธรรมจริงๆอย่างต่อเนื่อง โยมจะได้ถึงประโยชน์แห่งธรรมและไม่มีประโยชน์ใดที่สุดเท่ากับประโยชน์โดยธรรม จึงขออำนาจธรรมคุ้มครองรักษาท่านผู้บัญชาการของ กองบัญชาการกองเรือภาค3และคณะนายทหาร เจ้าของกำลังพลทั้งหมดของกองเรือภาค3ของกองทัพเรือและประชาชนในเขตพื้นที่ และท่านถึงความสุขความเจริญและประกอบหน้าที่ของท่านอย่างสมบูรณ์พร้อม ด้วยสติปัญญา และด้วยอานุภาพแห่งพุทธธรรมสงฆ์นั้น ก็ให้การประกอบหน้าที่ด้วยสติปัญญานั้น ยังให้เกิดความสำเร็จผล สิ่งใดไม่ถูกต้องสิ่งใดไม่ดี จะเป็นภัยต่อบ้านเมืองก็สิ่งนั้นได้สูญสิ้นและสลายไปด้วยอำนาจแห่งสติปัญญาความเพียรชอบที่ท่านทั้งหลายได้กระทำ บูชาในพระพุทธในเขตพระพุทธศาสนา ด้วยพุทธานุภาพธรรมานุภาพสังขานุภาพสิ่งใดที่เป็นสิ่งที่ดีมีประโยชน์ก็เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป และขอท่านได้ถึงซึ่งหน้าที่อันสูงยิ่งขึ้นไปโดยอำนาจแห่งธรรม ยัตถาวริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตดินนังเปตนุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังกิปปะเมวะสมิจฉตุ สัพเบปุเรนตุสังกัปปาจันโดปนรโสยะถามณิโชติรโสยะถาสัพพิติโยวัชชันตุสัพพโรโควินัสสตุ มาเตภวันตรายโยสุขีดิกายุโกภวะอภิวาทนาสีริสานิจวุฒปจายโนจัตตารโอธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังพะลังก็เจริญพร